สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดไม่อยากฟังช่วงต้นคลิปสามารถกดไปนาทีที่กิ่งฟ้าเขียนเอาไว้ด้านล่าง หรือว่าใน time stamp ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใน description นะคะ กดนาทีได้เลยนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ ต้องมีการชี้แจงก่อนเริ่มคลิปเป็นประจำนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมค่ะ เรียกว่า general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติ แต่ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันทำนายภาพรวมเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แต่ถ้าไพ่ต้องการที่จะเตือนอะไรกิ่งฟ้าก็จะทำนายตามนั้นนั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะมีกำลังใจให้กับทุกท่านอย่างเช่นเดิมนะ ถ้าท่านใดอยากปรับความเร็วความช้าในการพูดของกิ่งฟ้านะคะ ฟันเฟืองอยู่ด้านขวาบนของคุณใน YouTube นะคะ กดได้เลยนะคะ เรียกว่า playback speed นะคะ หรือปุ่มปรับความเร็วความช้านะคะ ถ้าอยากปรับให้เร็วขึ้นกดขึ้นได้เลยนะคะ หรืออยากปรับให้ช้าลงก็กดช้าลงได้เลย แต่ถ้าต้องการที่จะฟังแบบ speed ปกติแบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็น normal speed นะ ก็ฟังต่อเนื่องไปได้ยาวๆเลยนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะอ่าเรามาดูดวงโดยภาพรวมกันนะ แต่ก่อนอื่นสำหรับท่านใดที่อยากดูเป็น special clip หรือคลิปพิเศษนะคะ ที่จะเป็นดวงครึ่งปีหลังภายใต้หัวข้อเดียวกันสำหรับ สิบสอง ราศีเลยก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณในครึ่งปีหลัง สองห้าหกแปด สามารถไปดูกันได้ใต้ description นะคะ กิ่งฟ้าแปะลิงก์เอาไว้ สามารถดูตามราศีของคุณได้เลย แต่ถ้าอยากดูดวงรายเดือนให้ดูคลิปนี้ก่อนนะคะ เรามาเริ่มกันราศีพฤษภนะคะทำนายจากไพ่พิเนตแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมค่ะ Courage Spiritual Quest Ten of Wands Knight of Swords Two of Pentacles Queen of Swords Four of Cups Ten of Swords Seven of Swords King of Cups Ten of Cups The Death Six of Cups King of Wands โอเค พลังงานโดยภาพรวมเป็นอย่างไร พลังงานราศีพฤษภเนี่ย มันจะเป็นพลังงานของการที่ช่วงนี้บางท่านอาจจะรู้สึก รู้สึกเบื่อ รู้สึกแบบว่า เบิร์นเอาท์ รู้สึกว่าประหนึ่งว่าฉันอยากพักผ่อน พักสมอง พักกาย พักใจ เพื่อให้ไปต่อในชีวิตได้นะคะ ฉะนั้นถ้าเรารู้สึกเบื่อ รู้สึก เบิร์นเอาท์ รู้สึกว่า เอ่อ เจออะไรต่างๆมาในชีวิตแล้วมันทำให้เราแบบว่าเหมือนบางที เอ่อ รู้สึกเบื่อ รู้สึกไม่มีความสุขอะไรเงี้ย หาเวลาพัก พักผ่อนบ้าง หรือว่าหากิจกรรมทำให้เรารู้สึกเป็นแบบสิ่งที่เราชอบอะ งานอดิเรก หรือว่าอยู่กับคนที่เราไว้ใจ หรือว่าคุยพูดคุยต่างๆ มันช่วยได้เยอะนะคะ คือการพูดคุยการ การที่เราแบบบางทีได้ระบายบางเรื่องกับคนที่เราไว้ใจ หรือว่าขอคำปรึกษาขอกำลังใจ หรือแม้กระทั่งเสพสื่อที่เป็นด้านบวกนะคะ หรือดูช่องของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ <laughs> เราเล่นนะคะ มันไม่รู้จะโปรโมทช่องไหน เราก็ต้องโปรโมทช่องตัวเอง <laughs> นะคะ อ่ะ เอาเป็นว่ามันเหมือนกับว่าเราต้องเสพอะไรที่เป็นด้านดีๆอะค่ะ กิ่งฟ้าเชื่อว่ามันจะช่วยทำให้แบบความคิดจิตใจของคุณดีขึ้นนะคะ อาจจากที่หม่นหมองก็อาจจะทำให้สุขขึ้น หรือว่าเข้าใจสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น ฉะนั้น Social Detox หาเวลาพักผ่อน อยู่กับหมาแมวสรรพสัตว์ของเราก็ได้นะ หรืออยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัดก็ได้ บางทีละจากสื่อออนไลน์บ้างก็ดีนะคะ นั่งทำ นั่งสมาธิ สวดมนต์บ้างก็ได้ ไปทำบุญก็ได้ บางทีอะไรที่มันทำให้จิตใจเรามีความสุขขึ้น จงทำสิ่งนั้น แต่ต้องทำโดยที่เราไม่เดือดร้อนเท่านั้นเองนะคะ ไพ่ก็เลยเป็นลักษณะของการที่แบบบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะไปปฏิบัติธรรม หรือว่าอยากที่จะแบบเป็นหนึ่งเดินเข้าป่าเลยทีเดียวอะไรเงี้ยในช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเรายิ่งไปปฏิบัติธรรม หรือว่าแบบไปเช้าเย็นกลับ หรือทำที่บ้าน หรือถือศีลเองแล้วก็ดี อนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านนะคะ คุณจะทำแล้วดวงของคุณจะขึ้นนะคะ บอกเลยนะนี่บอกไว้เลย อ่ะในกรณีอีกหนึ่งอย่างในไพ่เขาบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่าเออมีแพลนที่จะเดินทางอ่าเดินทางหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะออกจากงานที่เดิมทำงานที่ใหม่ก็ได้สำหรับบางท่านหรือว่าจบโปรเจกต์นึงไปทำโปรเจกต์ใหม่นะคะแต่ช่วงนี้คุณจะมีอำนาจมีบารมีที่ดีนะคะหรือว่าพูดอะไรคนมักที่จะเชื่อฟังเราหรือว่าคนให้เกียรติเราดีนะคะหรือคำพูดของเราเนี่ยน้ำหนักในเรื่องคำพูดของคุณดูมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของการที่ช่วงนี้มันเหมือนเป็นการ จบจากบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่อาจจะดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่บางท่านอาจจะต้องมีการทำอะไรหลากหลายอย่างหรืออาจจะแบบประหนึ่งว่างานอาชีพหลักอาชีพเสริมหรือบางคนอาจจะบอกว่ามีงานแล้วเราก็ต้องจัดการเรื่องส่วนตัวมันอาจจะมีหลากหลายเรื่องที่เราต้องจัดการเยอะจริงๆในช่วงนี้นะคะฉะนั้นวางแผนใจใจเย็นๆใจร่มๆตั้งสติดีๆนะคะเดี๋ยวมันจะแก้ไขได้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะสุดท้ายแล้วไพ่มันขึ้นว่าคุณจะเคลียร์ทุกอย่างได้สำเร็จแน่นอน เป็นดวงของการหลุดพ้นจากสิ่งที่มันไม่ดี แต่มันอาจจะต้องเจอบททดสอบ เจออะไรบางอย่างที่มันยากมันหินก่อนอ่าเหมือนประหนึ่งว่ามาไม่มีบารมีไม่เกิด เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ แต่คุณนะโชคดีคุณอาจจะเจอครอบครัวพี่น้อง หรือบางคนอาจจะแปลว่าเพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงานหรือเจ้านาย หรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ให้กำลังใจสนับสนุนเราดี back up เราดี เราจะมีคนอยู่แบบเคียงข้างเราเสมอนะคะ ฉะนั้นกิ่งฟ้ายังเชื่อว่าไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามแต่เดี๋ยวมันจะคลี่คลายค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Justice The Star The Hierophant Knight of Cups Four of Swords Two of Wands โอเค เรื่องการงานของคุณนะคะคุณทำยังไงได้แบบนั้น มันจะเป็นลักษณะว่าถ้าที่ผ่านมาเราตั้งใจเพียรพยายามอ่าเราเต็มที่กับสิ่งนี้มากๆ ผลตอบแทนคุณจะได้ตามนั้นแหละ แต่ถ้าที่ผ่านมาขี้เกียจรู้สึกว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่เราชอบเลย มันก็จะทำแล้วเราไม่มีความสุข เราก็จะรู้สึกว่าเอออยากเปลี่ยนเปลี่ยนงาน อยากทำอะไรใหม่ๆ อยากอยากออกจากตรงนี้ไปทำอย่างอื่น มันจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า ฉะนั้นมันเหมือนเป็นลักษณะถ้ามาผลของการกระทำของเราในอดีตมันจะส่งผลต่อปัจจุบันและอนาคตของคุณนั่นเองนะคะ แต่ช่วงนี้เรื่องการงานของคุณมันเหมือนมีการเรียนรู้งานเพิ่มเติม หรือบางคนอาจจะแบบไปศึกษางานเพิ่มเติม เรียนเพิ่มเติมเพื่อเอามาต่อยอดในเรื่องการทำงาน แต่ช่วงนี้คุณมีความโดดเด่นเรื่องดวงของคุณในเรื่องการทำงานของคุณอาจจะเด่นมากขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามีคนให้ความสนใจหรือว่ายอมรับในศักยภาพของเรามากยิ่งขึ้นก็เป็นได้นะคะ แต่บางท่านอาจจะมีการหยุดทำอะไรบางอย่าง หรือเป็นการจบโปรเจกต์อะไรบางอย่าง และเริ่มต้นทำสิ่งใหม่นะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ย มีเหตุที่เราต้องหยุดทำงานอ่าหรือว่ามันอาจจะแปลว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนเนาะบางคนอาจจะบอกว่าเราอาจจะไปพักร้อนอ่าหรือว่าตัวเราเองอาจจะแปลว่าหยุดตรงนี้เพื่อรองานใหม่ที่จะเข้ามาก็เป็นได้นะคะแต่สุดท้ายแล้วไพ่ขึ้นบรรยากาศดีเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะมันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้นะคะ ไพ่มันขึ้นว่าตัวเราเองอะค่ะถ้าสมมุติว่าเรา ทำเหมือนเราเกิดเรามีปัญหาเราทำอะไรแล้วมันเกิดปัญหาตามมาเดี๋ยวจะมีการแก้ไขได้คือพูดคำเดิมเลยปัญหาจะคลี่คลายอุปสรรคปัญหาจะรอดพ้นหรือมีคนช่วยเหลือมาแก้ให้กับเรานะคะมันมีการแก้ไขต่างๆนะคะแล้วก็มีการทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วไพ่ขึ้นความสุขเดี๋ยวในเรื่องการทำงานของคุณกิ่งฟ้ามองว่าเดี๋ยวคุณจะค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่ดีขึ้นกว่าเดิมจริงๆเพราะไพ่ขึ้นเป็นใบสรุปสำหรับการงานคือความสุขที่จะเข้ามานะคะหรือช่วงนี้ถ้าคุณเองอยากอยากอยากที่จะแบบว่าดวงราบรื่นราบเรียบในเรื่องการทำงานให้ทำบุญตักบาตรถ้าทำได้นะคะอ่าถ้าทำได้ก็จะยิ่งดีต่อตัวเราเท่านั้นเองนะแต่อันนี้แล้วแต่คุณค่ะอันนี้กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกเฉยพลังงานไพ่ขึ้นมากิ่งฟ้าก็เลยต้องพูดตามนั้น สำหรับในเรื่องของการเรียนการศึกษาค่ะ ช่วงนี้นะคะ ในกรณีบางคนอาจจะบอกว่าผิดหวังจากการเรียนการศึกษา หรือบอกว่าเออสอบไม่ได้สอบไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะว่าความพยายามครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอาจจะทำสำเร็จก็ได้อย่าเพิ่งละทิ้งในครั้งที่หนึ่งร้อยอันนี้เป็นคติประจำใจของกิ่งฟ้าที่พูดหลายคลิปมากๆ กิ่งฟ้าไม่อยากให้คุณแบบลดละความพยายาม เพราะว่าช่วงนี้บางคนอาจจะบอกโอ้ทำไม่ได้เฟลค่ะอาจารย์มันแบบมันไม่ดีเลย หรือว่าการเรียนมันไม่ถึงไหนเลยหรือเรียนไม่เข้าใจเรียนไม่รู้คือมันเหมือนอาจจะต้องเรียนเสริมเรียนเพิ่มสอบถามกับคนที่เป็นผู้รู้หรือกับเพื่อนหรือว่ากับครูบาอาจารย์ หรือเรียนเรียนแบบเพื่อจ่ายคอร์สพิเศษเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะมันจะช่วยได้เยอะนะคะฉะนั้นอย่าเพิ่งกังวลใจเพราะว่าสุดท้ายไพ่ขึ้น The Empress ผู้หญิงหรือว่านารีหรือแม้กระทั่งคุณแม่อาจจะเป็นกำลังใจที่ดีกับเราก็ได้สำหรับบางคนนะหรือบางคนอาจจะบอกว่าเออเจอแบบคนที่แบบมาช่วยสนับสนุนเราในช่วงท้ายสุดจริงๆเมื่อที่ยามที่เรามีปัญหาเรื่องการเรียนนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อในเรื่องการเรียนว่าโอ้เรียนหนักมากๆอ่านหนังสือเยอะทำโปรเจกต์เยอะอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยแต่สุดท้ายผ่านพ้นได้ดีนะมันฉะนั้นมันแปลว่าเหนื่อยในวันนี้สบายวันหน้านะคะฉะนั้นเรื่องการเรียนอดทนอีกหน่อยนึงนะกันนะคะกิ่งฟ้าขอส่งกำลังใจผ่านคลิป YouTube ตรงนี้ไปเลยเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะมันอาจจะเป็นแค่ช่วงนี้แหละที่มันแบบปาดเหงื่อสุดๆเลยนะคะสุดๆจริงๆสำหรับเรื่องการเงินล่ะเป็นยังไงบ้าง The Wheel of Fortune Six of Pentacles Queen of Wands The Strength King of Pentacles การเงินของคุณกลับดีมากดีมากๆเลยนะดวงขึ้นมากสำหรับชาวราศีพฤษภเดือนนี้ของคุณเด่นในเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลประโยชน์เรื่องการทำเงินเรื่องการลงทุนโอเคมากๆแค่ต้องรอบคอบเท่านั้นเองแล้วก็วางแผนดีๆเงินของคุณไม่ต้องพูดเยอะเลยช่วงนี้รวยค่ะหรือว่าอาจจะแปลว่าลืมตาอ้าปากได้อาจจะไม่ต้องถึงขั้นรวยแต่มันแปลว่าการเงินของคุณพัฒนาขึ้นกว่าเดิมดีขึ้นกว่าเดิมบางคนอาจจะมีการ ขายปล่อยเช่าหรือว่าได้มันมามันเกี่ยวกับเรื่องอสังหาก็ได้บ้านรถที่ดินหรือของชิ้นใหญ่หรืออะไรบางอย่างที่แบบสมควรที่จะเป็นของเราหรือผลประโยชน์หรือของขวัญชิ้นโบแดงหรือบางสิ่งบางอย่างที่เราสมควรจะได้มันมานะคะแล้วช่วงนี้มันจริงมันมาจากความสามารถเราด้วยมาจากการที่เราลงมือทำมาจากการที่เราเหมือนแบบว่าทำงานออกไปบางคนทำงานพวกฟรีแลนซ์หรือธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้เงินจะเข้ามาสะพัดเงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำสุดๆเลยนะคะโอกาสใหม่ๆก็อาจจะเข้ามาทำให้เราได้มีช่องทางในการทำเงินหรืออาจจะมีการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นฉะนั้นอย่าเพิ่งพลาดโอกาสตรงนี้ขอให้คุณลองลองในทุกๆโอกาสที่มันมีเข้ามาในช่วงนี้แล้วก็ช่วงนี้บางท่านอาจจะแปลว่ามีคน support ในเรื่องเงินให้กับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นช่วงนี้เงินของคุณดวงขึ้นทะยานมากในเรื่องการเงินดีมากๆนะคะฉะนั้นมีโอกาสที่จะรวยรับทรัพย์จากความสามารถจากความตั้งใจของเรานั่นแหละดีมากแม่นะจ๊ะเรามาดูต่อสำหรับคนโสดสนิทนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ขึ้นคนโสดสนิท ถ้าเรายิ่งเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจมานะคะ พักหัวใจไปยาวๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดนะคะ จริงๆกิ่งฟ้าบอกเสมอไม่ว่าคุณเป็นชายหญิงหรือ แอล จี บี ที คิว ดูคลิปของกิ่งฟ้าได้หมดเลย แต่ แอล จี บี ที คิว ช่วงนี้สำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักสูงมากๆ ต้องพูดคำนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าคู่ชายหญิงจะไม่พบนะ พบได้แต่แค่ว่า แอล จี บี ที คิว จะดวงเด่นกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็อาจจะมีเข้ามาให้เลือกหลากหลาย จะมีมาให้เลือกสรรในช่วงเดือนนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แล้วก็เราอาจจะแบบว่าอยากที่จะมีใครสักคนหนึ่งมาจริงๆ หรือว่าได้พบปะผู้คนใหม่ๆ กิ่งฟ้ามองว่าอาจจะเจอจาก connection หรือว่าอาจจะเจอจากการที่เราแบบเหมือนไปทำงานหรืออะไรเงี้ย หรือเขาเรียกว่าเข้าสังคมอ่ะ มันมีปฏิสัมพันธ์อะไรเงี้ย อาจจะทำให้เราเองได้เจอใครสักคนหนึ่งเข้ามาสูงมากๆนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราเองด้วย อยู่ที่ สิ่งที่เราเข้าหาด้วยคือสังคมต่างๆด้วยนะคะ ฉะนั้นมีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาสูงมากๆเลยนะคะ สำหรับคนโสดที่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนจะชัดเจนไหม ไพ่ขึ้นถ้าคุยกันมานาน กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสชัดเจนมากยิ่งขึ้น จริงๆไพ่ขึ้นชัดเจนนะ แต่ถ้าคุยกันแล้วมันไม่มีความคืบหน้าเลย เราคุยอยู่ฝ่ายเดียว หรือเขาคุยกับเราอยู่ฝ่ายเดียว มันก็ไม่ work เนอะ เอาหลักความเป็นจริงด้วย แต่ถ้าแบบต่างคนต่างคุยกันมาระยะเวลาสักพักหนึ่งและ เรารู้สึกว่าโอเคพอใจแล้ว กิ่งฟ้ามองว่ามีโอกาสได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้น The Sun ไพ่ขึ้น Ace of Cups คือโอกาสในการที่จะคบกันน่ะ หรือโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อ หรือบอกความรู้สึกต่อกัน หรือว่าแสดงความรู้สึกต่อกันจะมีมากขึ้น ได้เป็นแฟนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไพ่ขึ้นว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น up level ขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีคู่แล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าท่านใดมี plan ที่จะแต่งงานมั่นหมายสามารถทำให้เกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณไปได้ดี ช่วงนี้คนที่เป็นแฟนกันอาจจะเข้าใจรักกันมากขึ้น หรืออาจจะแปลว่าไปร่วมงานแต่งของคนอื่น ร่วมงานบุญของคนอื่น หรือเรามีงานแต่งงานบุญงานมงคลเองก็เป็นได้ เอาเป็นว่ามีโอกาสที่จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ หรือช่วงนี้เข้าใจกันดี ราบรื่นราบเรียบนั่นเองนะคะปัญหาน้อยประมาณนั้นนะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานช่วงนี้แค่ขาดความหวาน ต้องเติมความหวานให้กันและกันนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นไพ่คือข้อดีนะ ความความรักของคุณมันเป็นเส้นตรงแบบนี้ แต่มันไม่หวือหวาไง มันก็ไม่ได้ทะเลาะกัน แล้วก็ไม่หวือหวา มันคือมันขาดความหวาน แต่มันก็โอเคดีกว่าคนทะเลาะกัน ฉะนั้นมันแปลว่าไปได้เรื่อยๆ ความสัมพันธ์ของคนที่แต่งงานแล้วนะคะ เรื่องสุขภาพดีกว่า สุขภาพเป็นยังไงบ้าง เอ่อระวังแค่พวกไข้หวัดภูมิแพ้ต่างๆนะคะอืมแล้วก็แต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นเตือนอะไรมากมายนะ มันอีกอย่างอาจจะขึ้นเตือนแค่แบบว่าทำงานหนักหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าสมองใช้งานเยอะไปนิดนึงอ่าหรือบางทีปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมปวดหัวปวดศีรษะไมเกรนนะคะ ระวังโรคเก่าจะกลับคืนมาด้วยโรคจากพฤติกรรมของเรา เหมือนเราเคยหายและกลับมาเป็นอีกรอบนึงเพราะพฤติกรรมของเราไปทำมันซ้ำอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้ ให้ระวังแค่นั้นเองแต่ไพ่ไม่ได้ขึ้นอ้ออีกหนึ่งอย่างระวังเรื่องน้ำหนักขึ้นหรือเรื่องอาหารการกินคอเลสเตอรอลไขมันสูงเบาหวงเบาหวานอะไรเงี้ยอ่ ไขมันต่างๆระวังนิดหนึ่งด้วยละกันสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าเข้าใจนะคะว่าการทำบุญเนี่ยกิ่งฟ้าจะบอกเสมอนะทำบุญกับพระในบ้านก่อนแล้ววันก็เข้าใจว่าจะมีโลกมีสองมุมนะคะถ้าเราเจอพ่อแม่พ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายคนที่มีพระคุณที่ดีอย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยถ้าเราเจอไม่โอเคก็ทำเท่าที่เราไหวเพราะกิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำแต่กิ่งฟ้ามีหน้าที่บอกว่าใครดีกับเราอย่าลืมดีกลับด้วยเท่านั้นเองนะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านทำกับอะไรดีการทำบุญแล้วแต่คุณเลยทำได้ทุกรูปแบบแต่กิ่งฟ้าแค่จะดูเพิ่มเติมว่าเดือนนี้ทำกับอะไรแล้วดีนะคะ ไพ่จะพูดถึงในเรื่องของอาหารการกินของกินของบริโภคอาจจะเอาไปบริจาคให้กับ คนยากไร้โรงพยาบาล เน้นของกินของบริโภคนะแล้วก็ทำทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งทำกับคนอย่างเดียวก็ไม่ใช่ทำกับสัตว์อย่างเดียวก็ไม่ใช่ทั้งคนและสัตว์มูลนิธิช้างก็ได้หมาแมวหรืออะไรก็ได้ที่เป็นสรรพสัตว์แต่เน้นของกินของบริโภคทำบุญตักบาตรก็ได้เมื่อกี้จริงๆกิ่งฟ้าเหมือนจะพูดในไม่แน่ใจช่วงไหนนะช่วงแรกๆที่เหมือน เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าถ้าอยากทำเสริมอะไรทำบุญตักบาตรก็ดีนะอ่าถ้ากิ่งฟ้าไม่ได้พูดต้องขออภัยนะบางทีกิ่งฟ้าทำนายหลายคลิปเนาะเอาไว้ว่าเวลากิ่งฟ้าทำนายแล้วคือทำนายเลยนะคะแต่ถ้าเราทำทำบุญตักบาตรหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินในเดือนเนี้ยยิ่งดีมากๆนะคะอ่าก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตากรวดน้ำด้วยการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้สักประมาณ เก้าถึงสามสิบ จบต่อวันนั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ สี่ถึงห้า นาทีจะดีสำหรับชาวราศีพฤษภมากๆใครทำคนนั้นได้การนั่งสมาธิเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าใครจะยิ่งไปปฏิบัติธรรมเดือนนี้ยิ่งดีสำหรับตัวคุณนะคะไปเช้าเย็นกลับก็ได้ไปนั่งสมาธิที่วัดที่สงบสงบสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก็ได้ครึ่งชั่วโมงก็ยังดีกี่นาทีก็ได้ที่รู้สึกว่าแบบเอออย่างน้อยได้นั่งสมาธิอะกิ่งฟ้าก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านถ้าใครทำชีวิตของคุณจะดีขึ้นจริงๆอ่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของวันนี้นะคะขอฝากนิดนึงนะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้ไปดูดวงครึ่งปีหลังนะคะที่เป็น Special Clip ที่กิ่งฟ้าตั้งใจทำให้กับแฟนช่องได้ดูกันนะคะก็จะเป็นภายใต้หัวข้อเดียวกันเลยคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หรือครั้งสำคัญของคุณในดวงครึ่งปีหลัง สองห้าหกแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นะคะอ่ะก็เป็นคลิปที่เห็นหน้ากิ่งฟ้านะกิ่งฟ้าทำเอาไว้สำหรับ สิบสอง ราศีเลยก็สามารถไปคลิกลิงก์ใต้ description ที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ได้เลยนะคะไปดูราศีของคุณได้ตามสะดวกเลยนะคะอ่ะแล้วก็สำหรับท่านใดที่ต้องการสนับสนุนคลิปของวันนี้นะคะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ